สวัสดีค่ะเจอกันครั้งที่ห้าสิบห้านะคะแบบนี้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อสิบแปดเป็นวันที่ห้าสิบห้าที่ข้าพเจ้านางสาวอุสาแมานอกขอถอยสิ่งเสดสายายพระสูตอพระปริละมนต่าง ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิเจาะเนขณะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้เลยหนึ่งบทกราบพระรัตนตรยัยอรหัตสัมมาสมัมพุทธพระควาพุทธังพระครตังอภิวาเทมิสวาสขาโตพระครวตาธโมธรรมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนพระควตโตส,สาวกสังโฆสังคังนะมามิ สองบทบูชาพระพิรีพินาตอราหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรางปรินิพุทโธพุ้นิหิตารรมาโนธานิปารมีหะหิห <c oughs> จะทิสติยวะชีวะอาหารพุทธังคำมังสังฆัง,างสารนังคาโตโกเชมิรัตนตยังธรรมเมืองจรามิโสธินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมัณฑะจักรวาลเรสุอัตตราขจันตุเทวดาสัทธมังมุนีราชา,าสุนันตสาาุสักโมกขังสักเคการเมจรูเปคิริสิคารัตเตจันตะลิเกวิมาเนีทีเปเรเทจกรรมเมจรุะวะนะกขะหันีเคหะวัตถุมีเคเต ภุมมะจายันตุเทวาชลาถาลาวิสัมยะขคันทพะนาคาติธันตาสันติเกยังมุนิวัตเจนังสาทบุญเมโสนันตุธรรมสวมปนากาโลอัยัมพัทันตาธรรมสัมปนากาโลอัยัมพัทันตาธรรมสวมปนากาโลอัยัมพัทันตาสี่บทสวดปุปภะพาขะนามกานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไต่สณะคมนาปาทะพุทธังสรณังคัจฉามิทำมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีทำมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีทำมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสระังอัญยังพุทโธเมสระังวรังเอตินัสสะจัวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระังอัญยังธรมโมเมสระังวรังเอตินัสสะจัวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระังอัญยังสังโฆเมสระังวรังเอตินัสสะจัวเชนะโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดติรัตนะประมาณคาถา พุทธังนัเมรัตตภูตตาชรีระจิตตังคามังนัเมรัตตภูตาวิสุทธิสาวังสังคังนัเมรัตตภูตัสุสีระทิฏฐิเอตังนัเมติรัตนังรัตนเจยาวังสัมมาสโมสวิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัปปวตาอสุมิตยามหิปิตเถวยถาติทันเตเอกังวินาติเตเรสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิตจิเรนจปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอัิตุทัสสะถังวินยูหิปันธิตะชะเนหิ วิชัญยโรปังโรกามีเกหิจิกาทจุปะหลัพนิยังเกสันจีสุทุวิทิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายสุวิสตัมปิสมุปัสตังนามัสีสุทธะปะสะทถานางปูญญาธิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนามุขสารนางคาตานางปูชาระเหสุปรมาอภิปูชเนยยังนิพานสัตฉิกิริยายุปนิสัยทังสัมมาคิเลสะมะาสะมมาลสโธทานสิทธิยาจสาทุหิอาทุกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสารนังคะมณียเมวัตสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะรัตตินทิวังขณนเนสูนมัสมานาปูเชมจาปิสสะตังสุปะสันนจิตตาตัฐานุปาวิจริยาสถารตาจาปูเยนตัฏฐสุกะเตนะสุขีพเวมุเตเชนะตัสจัชทาปิสุวัชิโหตุโยเจทะธรรมวินัยมหิปมามาณปูโตโรกุตระภิสัมโยนิยโตสุโพชังตัสโศปานิสัยยะจียายายามปิโหตุวัตุตตะเยปริจิตโตสุปสาธทากาโร แปดนมามกาลสิทธิคาถาโยจัก,กุมาโมหมะลาประกาศโทสามังวัปุทโุกโตวิมุตโตปาราสปาสาวินิโมเยันโตภาเซปาเปสิเฆมังชนะตังวินเนยังพุทธังวรันตังศิลาสานมามมิโลกัสนาตกันทันจะวินายกันจตันเตชะเตชะยาสิทิโหตุสัพันตรายาจัวินาสเมนตุธรรมโมทโชโยวิยะสัตวิยตัสสะสทูทาเซสิโลกัสาวิสุติมาขัางเนีนยนญานิโกธรรมะทะ รัสธาลีซาตาวะโหสติกกโรสุจินโนธามังวันตังศิลสานมามิโมหะปะทาลังอุปสันตธาหังตันเตชะซาเตชยสีติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมินตุสัทธรรมเสนาสุขตาลุโคโยโลกัสภาปูปากิเลสเชตาสันโตสยัางสันติมิโยเชโกจ่าสวะคัแต่ธามังวิธิทางโกโรติสังขังวันตังศิลสานมามิพุทธานุพุทธัง สัมสีลธิติทิงตันเตชะซาเตชยสิติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุก้าบุสรนโมการอัฏฐกะขัฏฐานโมอรัตโตสัมมาสุพุทธสเมหิสีโนนโมอุตตมัธมัสสะสวัคตเสวะเตนิทานโมมหาสังคสซาปีวิสุทธสีลธิติโนนโมอมาตายารัตธสัตตนาติยัสสะทุกังนโมโอมาโอมากาติตัสสัสวัตตาตยาสบินนโมกาะปภาเวนะวิฆาชตุอุปัททวานโมกานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพะทานโมกาสัเตชะนะวิทิมะหิงโอมิเตชะวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสัเกสุวีหารติกาปีลาวัตุสมิงมหาวณนีม,มหาตาภิกขุสังเคนะสัทิงปัญจามาตเตหีภิกขุสัเตหีสัพเพเหวะอระหันติหหทัสสหิจโลกทธาตุเหติเทวตาเยปุยนาสนิปติตาอุนติ ภ่ากวันตังทัศนายยัภิกขุสังขันธ์จากัตุจตุนาสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตตาเถระโหศย่างโคภะควาสเกสุเวหรติกะปิลาวทุสุมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเคนาสัตตินประจัมเตียงภิกขุสเตียงสเพเหวะอาระหันเตีิงค่ะิจโลกรคธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตันทัศนายาภิโขสังขันจายานุนามายามปิเยนะภควาเตนุปัสังกมือยามะอุปัสังกมิตวาภควาโตสันติเกปะเจกขาทาภัสยามัติอรโคตาเทวตาสยาท้าปินามาเพระว่ปุริโสสมัญจิตังวะภาหังปัสสาลิยะปัสสาริตังวะภาหังสมิชียเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทวิสุอันตาหิตาภควาโตกรโตปาตุระหังสุทกวาตาเทวตาภาควันตาภิวาเทวตาเอกมันตาทังสุเอกมันตังติตาโกเอกาเทวตาภาควาโตสันติเกอีมังคาทังอภัสริมหัสเมโย ยาสมาคตาอาคาตมะอิมังธรรมะสมัยังทักีไายเยวะอราชิตะสังคันติอาระโคปราเทวตาภะคะวทโตสันติเกอีมังคทังอภ菩萨สิตตตาภิกขุสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมกัรสุสาราธิวะเนตานิขะเหตวะอินทิยานิราคันติปันทิตาติอาระโคปราเทวตาภะคะวทโตสันติเกอีมังคทังอภาสีตตะตวะชีรังเศตะวะปะลีฆาอินทักชีรังโอหะจะมะ์มีชาเตจะรันติสุทธาวิมาราสุ จักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอรตโควะปราเทวตาพระขวัโตสันติเกอิมังคาทังกภาสิเยเกจิพุทธังสารนงคาตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิปะหายามานุสังเทหังเทวกายังมปรีเพลสันติติอรตโควะคระวาพิคุอามันเตสีเยปุเยนะพิคเวทัสสุโลกะทัตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติปะตถาคตังทัสสานญาพิคุสังขันจะเยปิเตพิคเวอาเฮสุงอธิธรรมธานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภระกวรรตนาเอตัปประไมยวะเทวตาสนิปติตาอเฮสุสเยีทาปีไมฮะเอตารหิเอปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานางารหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภระกวรรตนาเอตัปประไมยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสซยยทาปีไมฮะเอตารหิอาจิกิสาวิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตติสสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุณฐาสาธุกังมณสิกโรธัพัสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิคูพระคาวะโตปัจัตสุงสุขคาวะเอตัดเโวจะสีโลกะมนุกัสซามิยะทาปุมาปุมาตัดทสิตาเยสิตาคิริคขพะลังปิหิตาต้าสมัยิตาปุทุสีหาวาสาลีนาโรมะฮังซาพิสัมพุโนโอทัตตามานาซาสุทาวิปัสสนนามนาวิราปิญโยปัจจัสเตยตาวะวันีกัปิลาวัทเวตตโตมันตยิสัทธาสาวะเกสสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาาาานถิกวเตตจ มกลสุตตวพุทธศาสนาเตัมประตระหยานังอมนุษานาทศนังอพเกสตะมาทุงสหัสสังอาสัตติสตอกสนอมนุษานาทศมัทธสุงอภเเกนันตะมาทุงท่ชาสภาปุตตาอาหุตันจัสรภาอภิญญาวะวะขีตตวานาจักุมาตโตอามันตยิสัทาสาวะเกสัสนเตเทวะกยาพิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกตตยิสัมิขิราหีอนุปุสโสสตตสหัสสาวะยะคาคุมากะพิลาวัทวะอิธิมันโตชุติมันโตนาวันโต สาสหัสหะสหามาวไตยะคะนานาตวันนีโนอีทิมันโตชุติมันโตวานัมันโตยะสัจสิโนโมธัมมานะอภิกามภิกขุนางสมิติวานังสาตตาขิรติสะอาดสายคะนานาตวันนีโนอีทิมันโตชุติมันโตวานัมันโตยะสัจสิโนโมธัมมานะอภิกามภิกขุนางสมิติวานังอิเตเตโสลสัสสะอาดสายคะนานาตวันนีโน อินีมันโตชุติมันตวานะมันโตยสัสสีโนมธรรมานาอภิกรรมุภพคุนังสัมมิติมวนาเวสามิตาปัญจสตายะขานะนะตะวันนีโนอินีมันโตชุติมันตวานะมันโตยสัสสีโนมธรรมานาอภิกรรมุภพคุนังสัมมิติมวนาคุมพิโรราชาคใหโกเวโพลาสานิเวชนนางพิญโยนางสัตตะสหสังยะขานางพยุรุปัสสติคุมพิโรราชาคใหโกสุภคะสมิติวนัง อุลยมันจัตถิสังราชาทัตตะลโทประชาสติคันทพนานอธิปติมหาราชาเยสัสสิโสปูตตปิตัสสาพาโวอินทนามามหาภราอิธิมันโตชุติมันโตนาวันโตเยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขุนางสมิติวานังทักขีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตัประสาสติกุมพานางอธิปติมหาราชาเยสัสสิโสภูตตปิตัสสาพาโวอินทนามามหาภราอิธิมันโตชุติมันโตนาวันโตเยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขุนางสมิติวานังปฉิมันจาติสังราชาวิรุปโขภาสาสตินาคส ปุตตะปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภราอิธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสศสีโนโมธรรมะนะภิกามุภิกขุนังสมิติวานังอุดารังจัติสราชากุเวโรตัปปะสะสติยาขานักทปติมหาราชายสศสิโสปุตตะปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภราอิธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสศสีโนโมธรรมะนะภิกามุ พิโคณนางสมิติวราปุยมาที่สรงตัดวทินาวิรุณะโปชีเมนาวิรุปะโคุโรตังทีสังจาราโรเตมาราชสมนตาจรตุทิสรทัทธละมานาทังสุวันิกาปีลาวัฒเวเตสัมมายาวิโนทสะอาคูบันจิกาสัทามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูาวิภูโตสหะจันนทกะมาเสจักินุันทุนีมันทุจักปนโทุอามันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตาเสโนจะคณาโพนโรราชชนะสะโพอาคปัญจสโคเทวติมภารุสุริยวัช สหัสัชการพระราษฎะอาคูปายาคาสหายาติพิยาบุนาทัตระทาชาอาคูนาคายาสัสิโนเอราวันุมหานโคสุปคัสมิติวณังเยนะคะราชีสหัสหัารันติทิพาทิชาปัจกิวิโสตจักรูเวหายาสเตวะนัมัชปัตตาจิตราสุปนาอิปิเตสนามังอภยันตานะคะราชาณมาสิสุปนาโตเขียมมาตาสีภูโทสันหาหิวจาหิอุปวะหยันตานะคะสุปนาเสนมามังสุพุทธังชิตาวาชิระหะเทนะสมุทังอสุราชิตาพาตโรวัชวัตเซเตอิทิมันโตยะสัสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธนะเวคส เวปจิตติสุจิตติจาปาราโทนมุจิสาสัตตันจาริปุตตะนางสพเวิโรจนะมกาชนะหิตวะพลิเสนังราหูพัทธามุปาขมุงสัมยโยธานิพัทธันเตที่ขุนังสมิติวะนังอาโปจัตเทวาปัทวีจัตเตโชวายโยตัธขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจัตยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวาเยสสิโน เทตเตทัศทะกายสะเพนะนัตโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันัมนโตยะสัสีโนโมธัมมะนะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเรนชูจะเทวาสารีจะอสามมาจะทุเวยมาจะทัสุปนิสาเทวาจันทัมอาคุปรคิตาสุยยะสุปนิสาเทวาสุยยมาคุปรคิตานักขตตานิปุรคิตาวาอาคูบันทาวะลหะกวาสุนางวาสโวเสศธสกปรคาปุรินทโททัศเทตเททัศทะกายะสะเพนะนัตโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันัมนโตยะสัสีโนโมธัมมะนะอภิกามุงภิกขุนังสสมิิววาาาาาอทภูเลคคีช อาเรตกาชจโรชาจาอุมาปุพาณิพาสินวัลุนาสหะธรรมะจาอาจุตตาจาอเนชากาสุเยะ,ะอุจิลาอาคูอาคูวะสาวะเนสิน ทัศเตตทัศธากะยาสาัพเพนะนาณาตวันิโนอิธิมันโตชุติมันโต,นตวันนมันโตยัสสินโนมทธามานาพิการมุงพิขูนังสมิติวนาสมานามหาสมานามนุสามนุสติามารคิทาปทุสิกะอากูอากูมันโตปทุสิกะอาราคูหาเลโยเทวายเจจารุหิตตวสิโนปะราคามหาปะราคาอากูเทวายสัสสิโนทัศเตตทัศธากะยาสัพเพนะนาณาตวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสินโนมทธามนาพิการมุงพิขูนังสมิติวนาสุกากรุมะอรุณะอุอาคูเวคานะสาสหะ โอทาตักไคหาป้าโมคาอากูเทววิศขนาสทามาตาหาลักษามิสกาเจีย,ยสัสิโนถานิยังอาคาปัชนโนโยทิสาพิวสติทาเซเต,ตท่าสทากายาสัพเพนนาตะวัน,นิโน,นอิธิมันโตชุติมันโตวินะมันโตเยสัสิโนโมทามานาอภิกรรมุภิกุนางสมิติมนังเคมิตาตุสิตายามากาตกาเจีย,ยสัสิโนสัพพิตกาลามาเสทาโชตินามาจะอาตวานิมานารติโนอากู อาถาคุปะเลนิมิตาเทัสตเถระสทากายาสาเพนะนะตวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวะนะมันโตเยสัสสีโลมธัมมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติวานังสัทธีเตเทวานิกายาสเพนะนะตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยเยจันเยสัทธิสาสหะพระพุทธาชาติมัคคีระโอคตินะมานาสวังทักเคมโอคตระังนะคันจัรถาวะอสิตาริตังสุพมาปรมัโตจักภูตตาอิธิมันโตศาสนาคุมารติโสจักสุปคาสมิติวนานังสหัสภามโลกนังมหาภพมาภิติทติ โอปปะปันโนชุติม like ันโตพิสมากายโยเยสัตสีโสทเสตถะอิสระอากุปจิกวัสวาติโนเตสันจะมชโตอาคาปหาลิโตปริวาริโตเตจัสเพเพกันเตสินเทเทเวสพามาเกมาราเซนาพิกามีปัญสากันหาสามันทียังเอถาขนาดถาพันธัตถาราเคนาพันธะมัทวะสัมมันตาปริวารีธาโมโหมุจิตตะโกจินาอิติตถามหาเสนก่ห์อภัเปสยิปานินาตตละมาหาจัาสารังกะตะวานเพระวังยถาภพุชโกมิโคธนยันโตสวิจุโกตธาโสปจุทาวติสังกุตโต อะส่ายังวะเซตันจากสพพังอภิพญายาวะวะขีตวานจาจักขุมมาจต,ตโตอมันตยีสัทธาสาวะเกเยาเสนาเตมาลาเซนอ่อภิกันตาเตวิชานาถะพิคโวเตจะอาตาปามกระลุงสุตว่าพุทธศาสนาวีตาลาเคหิปะกามุงเนสังลมันปีเฉยยุงสเพวิชิตะสังขมาพยาตีตายาศสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ดบวชเสวอมังคลาสุตตะอเซวนาจะพารานางปันธิตานันจาศิวนาปูชาจปูชนียนาเอตามังคลามุตตมะปฏิรูปเทสวาโซจปปุเพจกตะปุญญาตาอาตสัมมาปณิเิจเอตามังคลามุตตมะพาหุสัจจันจสศิปัญจวินโยจสุลิคิโตสุภาสิตาจยาวะจเอตามังคลามุตตมะมาตาปิตุอุปทานังปุตตธาราสสังฆโหอนาคุลาจกามันตาเอตามังคลามุตตมังทานันจธรรมจริยาจาตกานันจสังฆโหอนะวัชานิกรรมานิเอตามังคลามุตตมัง อารติวิรติปะปามัชปานาจัสมโมอัปปามาโทจะธรรมีสุเอตัมังคละมุตตมังคาลโวจะนิวาโตจะสันตุธีจักรตัญญุตากาลีนะธรรมะสวนณเอตัมังคละมุตตมังคันธีจะโสวจะสตาสัมนานันจัตสนังกาลีนะธรรมะสากัจฉะเอตัมังคละมุตตมังตโปจะพัมมะจะริยันจะอริยสัจจานะทัศนังนิพานะฉิกิริยาจะเอตัมังคละมุตมงพุทธาสโลกะ ธทมเมหิจิตตังยัสานะกัมปติอโศกังวิราชังเคมังเอตัมมังคลามุตตังเอตาทิสาณิกตวานาสัพพทะมะปะราชิตาสัพพะธาโสทิงคัชันติตันเตสังมังคลามุตตังมันติสิบสองบุตรโสรัตนปาลิตยังกิจิวิตังอิทวาหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสัมมาอธิตาคาเตนะอีทมปีภูเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัทิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัทธะคาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธทมเมนะสมาธิกิจิอีทำปีทมเมรัตนังปณีตังเอเตนนะะสสัจวติโหุ ยามพุทธาเศธโธปาริวันณียิสุจิงสมาธิมานันตารีกันยามังหุสมาธินาเตนะสมโณวิสติอิทัมปีธเมรตนังปณิตาเอตินาสเจนะสวัทิโหตุเยปุคละอัฏฐาสตังปัสสะทาจัตตาริเอตานิโยคานิหุติเตทะขีณาญาสุขาตัสสาวกะเอติสุธินานิมหาผลานิอิทัมปิสังเคจตนังปณิตาเอตินาสเจนะสวัทิโหตุเยสุปยุตตามาราสะทเทนานิกามิโนโคตมารสะนัมหิ เตปฏิปตาอมตัวิคัยหาราธามุธานิพุติมพุชมานาอิธรรมปีสังเครตนณปณิตาเอเตนะสะเจนะสะวะทิโหตุขีนาปุรานางนวังนาทิสัมภวังวิรตจิตตายติเกภวระวส밍เตขีนางพีชาอวิรุณิชันทานิพันติธีรายทะยังปฏิโปอิธรรมปีสังเครตนณปณิตาเอเตนะสะเจนะสะวะทิโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหสวัตตาหเวชิตังเซโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตัสสะโปสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวจักขันทภโพนามารสหะ รมูนาปิชิตังอปะชิตังกเยราตถารูปัสชะชนตุโน14บสวสวดเกสพรตสูพาสิตามิทางเตนะภาคา,าวตาชานาตาปัสตาราตสัมมาสัมพุเทนะเอทะตุมเฮมาอนุเสวนะมาปรม,มะปรายามาอิติกิรายามาปิตกะสัมปทานีนะมาตะเกตุมานายนยาคเฮนะมาอาการะปริวิตตะเกนมะมาทิถีนิชานักขันติยามพาปะปรูป,ปตายามาสัมมโนโนคะรุยธาตุเมเฮอัต ตนาวะชาเนยธาอิเมธรรมะกุศละอิเมธรรมะสวัชชอิเมธรรมาวิญโยขะราหิตาอิเมธรรมาสมมาตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตุเมเฮปะชาเหยะธาธาตุเมเหอัตนาวะชาเนยธาอิเมธรรมะกุศละอิเมธรรมะนาวะชาอิเมธรรมาวิญโูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมเฮอุปัสัมปัชชาวิหะเลยยะธาติ สิบห네้าโมเสุปนิยสุวุปนิยติชีวิตัปปมายุงชรูปนิยตสันนสันติตตาณเอตังพยัยมมรณะในเปกขมาโนปุญญาณิกะยีลาทะสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิตัปปมายังชรูปนิยตสันนสันติตตาณเอตังพยัยมมรณะในเปกขมาโนโลกามิสังปัตถะให้ปัติเปกโคโยทะกาเยนะสังยโมวาจาอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติ ยังชีวามานุปกาโรติปุญญังธรรมโมหาเวรักขติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโซธรรมเมสุจิเนนาทุกติงีัจติธรรมจารีสัพเพสังคาราอนิจติยะธาปัญญาปาปสติอัถานิพนติทุเคเอสักมโควิสุทธิยาสัพเพสังฆาราทุกขติยะธาปัญญาญาปสติอัถานิพิณติทุเคเอสักมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมะอนัตติยะธาปัญญาญาปสติอัถานิพิณติทุเคเอสักมโควิสุทธิยา สิบหกบสุอปานักชาดุอปานักธานะเมเกทุติยัอะหุตากิกาเอตะทัญญายาเมทาวีตังคันเฮยอกกาอปานกังพางหุงเวสาระนังยันติปปัพตานิวนานิจะอารามรุขเจตยานิมนุษสาพยะตัจิตาเนตังโคสระนังเคมังเนตังสาระนมุตมังเนตังสาระนมาคมาสัพพทุขาปมุจติโยจะพุทธันจาธรรมันจาสังคันจาสาระนังคาโตจัตตาริอริยสัจจานิสมะปัญญายาปสัสติทุกครั้งทุกขะสมุป,ปาทางทุกข,ขสาจะอติกะมังอริยันจะอัตถังคีกังทุกคูขข ปะสัมมาคามีนางเอตังโคสารนังเคมังเอตังสารนมุตตมังเอตังสารนามาคามาสัพะทุกขาปะมุจติสิบเจบุสวพเทกาลตักขาถาิตานันวาคเมยยะนาปฏิกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยตะตตีตามไปฮีนันตัง อปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอร่าไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทธัตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังวิธามะนุพุรุหิเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลุกปลงเถิดอชเชวะกิดจมาตัดปังโกชัญญามรณะเสวพึงทำความเพียรเส้นในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุงนฮ้ฮโนสังคารันเตนามหาเซเนนามมจุนาเพราะว่าความผัดเพียงกับมัจุรดชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโหระตังมาตันทิต,ตังตังเวพระเทกรตัตโตติสันโตจิคาเตมุนิติพระมุนีผู้สง,งบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปก,กติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลสิบแปดบทสวดพินหะปัจเจเวคณะปาถาชลาธรรมมิชลังอาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมิห พยาธิงานะติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะทรอัมหิมราณะนงงนะติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาพาววินาภาววเราจะระเวิดเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องได้พลาดพรากจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมสกรรมหิกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสระาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามีกัลยาณังวาปาปักกลางวาตัสทะทายาทาภวิสามีเรากมเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเฮหิอภินันปัจเจเวกิตตับพางเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆกวันเทิน สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิปุกขาพยาปิตาเจนินพยาโสกะปะตาเจนินโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนโเอตาวาตาจะอัมหีสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพทวานุโมท,นทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท่านตุสัทธายาสีลังลังกตุสัพพะทาภาวนาพิรตาโณตุคาชนตุเท,ทวตาคา,าตาสัพเพพุทธาพระปิตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพะโส ยี่สิบบวชดเทวตาปฏิทานะคะฐานธรรมยังปฏิทานะคะทายโยพฒนามะเสยาเทวตาชันติวิหาราสีนีทุเป็กระเลพุทิคระเรต่หิงแต่หิงตาธรรมะทานิณพระวันตุปูชิตาสวดีกระโนเตถาวิหารมันทะเลเทราจัมมาชานาวากาจัพิขโวสาลามิกาทานะปฏิอุปาสากาขามาจาัเทสานิขามาจะอิสาราสัป,ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชรลาภุชาเยปิจัอันทสัสมภวะสังเซทชาตาอัทโวปปปติกานิญญ,ญ,ญาณิคังธรรมาวารังปฏิจเตสัพเพปิทุากัสสะกระโนตุสังขยังสตังมโ มัทราชปุขาสังคโคโหตุสามคโควะอัจยะจยิจตดยยจราระเมระคขตุสัทมโมสพเพปิธรรมจาริโนโวุทินสป,ปาปุเนยามะธรรมเออริยประปเวทิเตยีต่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปปติทานะคาถานธรรมยังปันติทานะคาถาโยพะนามเสพปุญญาสิธานิกตัสายานัญญานิกตานิเมเตสันจะาภาคิโนโหตุสตานันตาปะปะมาณกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีปรมาจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคูณวันตาจะไม่ห่างมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปะยาทิทาวะอันเยมัชตะเวริโนสตตาติดทันติโลกะสมิเตภูมจาจัตโยนิกาปเจกะจัตตุโกกาลาสังสารันตาภาวะาภาเวคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดามีบิดาวของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งขันและขันสี่ขันท่องเที่ยวอยู่ในกำลังท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่ยาตั้งเยปิานนตัช เทวเตสังนิเวทยุงสัตว์เ่าได้ทราบกันให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มยาทีนานิปุญญานังอนุโมทนาเหตุตุนาสเพสตาสธาหุตตอเวราสุขาชีวินโอเคมาปทันจะปรับปนตุเตสาสิจตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบนทั้งหลายที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปนจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเก่าวคือพระนิพพานขอความวางปรารถนาอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิน อนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระอรัตนตรัยด้วยการสาธยาบทสวดมนต์พระสุภพระปริษฐและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาวอุสาม่านน้องนายสุภาพม่านนอกครอบครัวข้าพเจ้าพี่น้องพ่อเพื่อนหน่วยงานบางไซทั้งหลายครอบครัวนางนางกนกพรนายสุประสิทธิ์เป็นตระกูลครอบครัวนางธนพดีประโภคครอบครัวชูเกียรติครอบครัวชเนีครอบครัวสามสิ่งครอบครัวยศเศรษฐีครอบครัวพระกิ่งไัยลีพินาศผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจขอเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาวอุสามารนนอกในสุภาพม้านนอกครอบครัวข้าพเจ้าพี่น้องของเพื่อนหน่วยงานบางไซทั้งหลายครอบครัวนางกระพรนายสุปฏิสิทธโกงครอบครัวนายธนาพรงพูครอบครัวชูเกียริครอบครัวนชเชนต ครอบครัวสามสิงห์ครอบครัวยศธีครอบครัวพระกิ่งไพรีพินาผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่านและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาโดยมูล,ลนิธิสมเด็จพ,พระญาณสาังวรวัดบาวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงห์สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและข้ามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิทุกประการเทิน บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการเสดิจมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้มถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมเสดมนตลเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงมีแต่ความสุขกายสุขใจประสบความสาเร็จเจริญรุง่งเรืองในหน้าที่การงานมีชัยชยนตะต่ออุปสรรคและมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมวิทยาศสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญ,ญาณและเจริญด้วยจัตุรภิทัคพอมอทนาุกั จบไปแล้วนะคะ EP ที่ห้าสิบเจอกัน EP หน้า EP ที่ห้าสิบกค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย